ไม่ทรงค่ะไม่ทรงปีๆน้องๆอ้อยก็อ้อยเซผู้ปันแห้งข้าว Hsai Mork Hom กูก็กูก้นกูตีกูตั้งตำหมดตั้งเสียงค่ะ เมื่อในเป็นวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะอ๋อในตอนในค่ะเนาะก็ได้อ่อนปีๆน้องๆเฮาค่ะมาถ่อมด้วยในค่ะเอาเมื่อในก็ห่มจมวันเกิดแม่ครูเคอแสนในค่ะ วันเกิดผู้เตรียมหลีกผู้เตรียมปืนไต้แม่ครูเคอแสน วันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบเอ็ดวันเมื่อในเป็นวันเกิดผู้เตรียมหลีก ผู้เตรียมปืนไต้ค่ะเนาะ ผู้ปกป้องสั่งสอนก้นหนุ่มไต้แม่คู่คือแสนอายุครบขบถึงหกสิบเจ็ดปี เป็นพ่องเมื่อแม่คู่เมื่อจัดเฮ็ดปังสอนฝึกฟ้อนนำกัดปันก้นหนุ่มและสังขารหนุ่มไต้ที่โฮงทำค้ำวันหนองปางเว้งไล่คาแลสังขาเจ้าอีกลวยลุงน้องปองปายหมู่ปีจุ่มน้องอ่อนกันจัดเฮ็ดวันเกิดหลู่ซ้อมต่ออาซักเจปันพรย้อนสู้มังกลาวันเกิดในเนาะในปางในเจ้าตนคู่หลงเจ้าสู้คำตั้งย่านก่อจ้อฮอดมาเข้าโฮมว่าไหนค่ะ พี่น้องกำพองอันมีตีไก่ก่ออ่อนกันเต็มหลีกเต็มวอกย้อนสู้ปันแม่คู่คือแสนเหนือออนไลน์ในค่ะ ปางสอนเพื่อพ่นน้ำกัดอันแม่คู่ปงสอน ในเป็นรองห้าเจ็ดโตเนี่ยค่ะในห้าเจ็ดโตนั่นเนี่ยก็ได้เป็นห้าคู่หาโฮมเฮ็ดฮอดเฮิงเนี่ยเนาะฮักอันว่านั่นพี่น้องเจอคือเหลียวกันโหลไลหมอฮักกัน คู่ เพื่อใครมีตั้งคู่ หาค้นหาตั้งหา แต่เลยว่าค้นหาตั้งคู่ปัญญาคมหมอพร้อมโฮมกันเฮ็ดเฮ็ดการตาเจอจาดหอดให้ฮอดถึงที่เยื่องไม้เฮิงตักเตไลเฮอเฮิงขึ้นใหญ่ในค่ะออ แม่คู่คือแสนในเกิดเมื่อวันที่สิบเก้าเดือนธันวาคมหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่เป็นวันเสาร์ที่เว้งสีปอจึงได้ปอดห้องจื้อได้เป็นนางยอดหนู จื้อปอห้องว่าลุงจอง ลุงจองหลู่เมืองย้ายเป็นเคอคิงเหงแล แม่ซ้ำเป็นออกลอยจันเมืองเลินว่าในค่ะออข้อมูลอันในเลยเปิงอิงเอามาที่ห้องการข่าวเงาหางเสียงใต้ออกไว้ว่าจังไหนค่ะ ออค่ะในตื้อตั้งวันเมินในค่ะเนาะอิงเหนือเป็นวันเกิดแม่คู่เคอแสนในสีข้าว Hsai Mork Hom ค่ะเนาะก็ได้เลยว่าเป็นลูกน้องปองปายก็นึงได้ค่ะอยู่ที่ในเสียวและย้อนสู้ปันแม่คู่เคอแสนเฮาค่ะอยู่ที่แลตั้งแลเสมว่าในค่ะเนาะก็ให้แลอยู่ลีกินหวานลดเพเขียนกูลองลองค่ะให้อายุยืนยาวมีป้ายอยู่ลีเต็มทนเสกัมในค่ะออ ค่ะกำในเฮาค่ะได้มาอบโออีกนึงนะคะเนาะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยค่ะนะพี่น้องค่ะแม่คู่คือแสนในเตรียมปรับลิกเผินลายไว้ตั้งนำตั้งหลายค่ะนะพี่น้องเฮาค่ะไล่อ่านปรับไล่พองจอยเต็มในมาปั่นกันไล่ค่ะนะเฮาค่ะแชร์ในกันไล่ค่ะเหมือนจังหนังข้าว Hsaimork Hom ใน เนาะข้าวอ่านปับเล็กแม่คู่คือแสนแต้มค่ะนะเจมมือค่าเฮาอำไปเลยฮู้จักแลอำไปเลยหันโตแต่แม่คู่คือแสนค่ะเนาะเหมือนจังหนังปับยานค่ะเนาะยานยอก็เมืองเหนือเมืองใต้ปื้นเมืองใต้เนาะปับสีเหลืองๆน่ะนะปยอก็มันได้มีปับเทียงอันมีชื่อว่าคือใต้เนี่ยนะปับใหญ่ๆนั่นค่ะนะอ๋อค่ะก็เลยต้วยหึงย่อในเมื่ออ่อนตั้งก็ใกล้เลยอ่านค่ะเนาะอ่านเห็นเนี่ยมันก็มีหลายเจอหลายเปิงตั้งนำตั้งหลายอันปับใหญ่ๆมันข่าวกันเนาะเฮาว่า เลือนั่นไหนเหมือนจังหนังป้าปีเลินวันใต้จังไหนคะอันนี้ก็แม่คู่คือแสนเต็มไว้นะคะเต็มเลยว่า เต็มไว้ตั้งนำตั้งหลายเนาะอันข้าวฮู้จักแต่ก็มีเจ้าไหนอ่ะอันพี่น้องข้าวฮู้จักก็เต็มมีแทงตั้งนำนั้นค่ะเนาะก็เตรียมมาไลอบลาดไข่ในกันไลค่ะเนาะว่าพี่น้องค่ะยามอ่านปาบลีกอันแม่คู่คือแสนเต็มในจื้อป้าว่าจังหือพองอันพี่น้องค่ะอ่านเฮาก็ซ้ำป้อลืมไลว่าสังว่าให้จังไหนนั้นค่ะเนาะอ๋อค่ะ กำในค่ะนะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยค่ะเนาะ ข้าว Hsaimork Hom เนี่ยก็ยุกยองตาเสียค่ะแม่โคเคอแสนจะเมื่อไปเลยหันโตแต่เปิ้นค่ะเนาะแต่เลยว่าเป็นนางยิ่งใต้ค่ะเนาะเป็นผู้ยิ่งใต้ที่อันกัดแขน กัดแขนแต่แต่ก็ว่าลายจ่องแม่นค่ะเออเหมือนหนังว่าเต็มลิกเต็มลายเนี่ยจังได๋ค่ะเนาะ เต็มปืนคนซอกปืนและจังได๋ค่ะ แต่เลยว่ากัดแขนค่ะนะเหี่ยวเลยมือปอกนึงในข้าว Hsaimork Hom ก็ยามเลยทบโตแต่แม่คู่คือแสนเสยอก็เลยเป็นลูกเฮนแม่คู่อยู่ค่ะนะ <laughs> เลยเป็นลูกเฮนแม่คู่ในปังสอนอันมีชื่อว่าห้าเจ็ดโตนั่นนะคะ ในห้าเจ็ดโตนั่นในเมื่อปองนึงก็เลยขึ้นปังสอนค่ะเนาะอยู่ที่โตปอคู่แม่คู่ค่ะเนาะก็มาปงสอนปันกำเลี้ยวนะคะก็แต่เลยว่าเลยตั้งโหดนำเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับไปลองปืนว่าสังว่าเฮ็ดจังไหนนั่นค่ะนะเนาะ อ๋อค่ะก็เปิ้ว่าก้นเฮาค่ะในเฮาค่ะเกิดมาเป็นก้นใต้ก้นนึงเนี่ยก็เกี่ยวกับไปลองปืนลองเมืองใต้ลองหันจังไหนก็เฮาค่ะก็ถูกลีคู่อยู่ในนั้นค่ะนะเนาะจ่องใจค่ะเออปีๆน้องๆเฮาค่ะอ๋อค่ะอันได้เห็นเนี่ยกำในค่ะนะเมื่อพ้องที่เฮาค่ะคืนปังสอนเนี่ย เขาก็เลยเฮียนฮู้ค่ะเนาะลองตั้งยามย่อก็ลองป้ายใจลองเฮ็ดสร้างของแม่โคน่ะว่าเออเปิ้นเป็นก้นจึงหือเอเนี่ยข้าว Hsaimork Hom ในค่ะนะเป็นก้นก้อนนึงที่อันจึกด้วยเปิ้นค่ะเนาะด้วยเนี่ยมันใจหางมันเจิงว่าฟังด้วยนั่นค่ะเนาะความไทยเขาฮ้องว่าสังเกตค่ะเนาะก็จึกจึกด้วยจึกหางให้ไหนค่ะนะเพราะว่าเฮาค่ะมาด้วยแม่โคคือแสนใน เลยเสว่ากัดแขนฝ่ายลิกลายอะค่ะนะอ่ากัดแขนฝ่ายลิกลายฝ่ายเต็มลิกฝ่ายเต็มปื้นเจ้าแนวค่ะนะลองใจเจ้าเนี่ยก็เปิ้นฮัดหานได้ค่ะเนาะแต่เลยว่าเป็นผู้ยิ่งที่ฮัดหานค่ะเนาะคอก้าจะแขนหนาในค่ะเนาะ <laughs> เป็นก้นดีหัดหารกันนะโอ้กำนันและเขาก็ ยองอ้ามค่ะกำนั้นสาวใต้เฮาผู้หญิงใต้เฮาค่ะกูก็ก็ เฮาค่ะเนี่ยก็โหลดด้วยเอา ผู้หญิงใต้เฮาค่ะเนาะอันแม่โคเขาตัวอย่างอันกัดกัดแข็งแข็งในเฮาค่ะก็หลีไปเยิงจอมเส้นตั้งไคโยในค่ะเนาะก็ใครหมอกลาดฝากถึงกูก็กูก้นในค่ะนะ <laughs> อ๋อค่ะให้เปิ้นป้อครูว่าโอ้ผู้หญิงใต้ก็กัดแข็งแกรุ่นในในค่ะเนาะอ๋อค่ะยินจมพี่น้องค่ะกูก็ค่ะเนาะที่รับถอมปันเอ็นปันแฮกในค่ะนังคือพี่น้องค่ะที่ฮู้เงาลายคือตันกูมื้อวันนั้นก็แค่นต่อเต็มออเต็กไว้ Subscribe ค่ะนะมีลองหลากหลายสองเสียงจึงหือในข้าว Hsaimork Hom เตเอามาอบรัดไข่ในเป็นพี่น้องค่ะให้เลยฮู้เงาลายคือตันอยู่ว่าไหนค่ะปยก็อาข้าว Hsaimork Hom มาย้อนโจพี่น้องเฮาค่ะข้าวยุ่มยำว่าผู้ถ่อมรายการข้าว Hsaimork Hom หลายๆก็ก็ติเป็นลูกน้องตะเป้ของแม่คู่เคอแสนเนาะอำนั้นก็ติเป็นก้นตียามหลูอ่านปับลิกอันแม่คู่เคอแสนเต็มไว้ในค่ะนะ เฮาค่ะมาคมกันย้อนสู้ปันแม่โคตีในก็ไลนะพี่น้องค่ะแต่มาตีในคอมเมนต์ก็ไลย้อนสู้ให้แม่โคอยู่เลยกินหวานอายุยืนยาวเสกำคาในนั่นขนาดเนาะเต็มจึงก็ยาวอยู่ที่พี่น้องค่ะในค่ะเนาะเฮาค่ะอ่อนกันมาเต็มเลยที่ในคอมเมนต์ในเนาะเนาะข้าว Hsaimork Hom ได้ก็ย้อนสู้ปันกว่าย่อมือไกลในค่ะเนาะค่ะเฮาค่ะปันแห้งค่ะเนาะภูมิเป็นหยาเฮาในค่ะนะค่ะ ยินจมพี่น้องค่ะกูก็ค่ะย้อนให้กูก็อยู่เลยกินหวานและขึ้นเยี่ยมแม่สูงรอดเพกันเสกำค่ะเนาะแม่สูงค่ะ